เราไปอัปเดตข้อมูลการลงทุนกับพี่อู๊ดมงคลพ่วงเภตราจากด้านบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุ๊ดค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะตลาดในช่วงนี้นะคะ
ครับปิดถือว่าปิดได้ได้ดีพอควรนะครับ ก็เมื่อเช้าคุยกันก็ลบแถวแถวสิบตอนนี้ก็ลบเก้าตัดเดลต้าออกเหลือลบเจ็ดนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือว่าหุ้นใหญ่ ยังอยู่ถูกขายค่อนข้างจะจะเกือบเกือบจะทุกกลุ่มเลย นะครับ แล้วก็หุ้นที่ขึ้นก็จะเป็นหุ้นแบบประเภท เฉพาะตัวไปนะครับ มีปัจจัยเฉพาะตัวไปแสดงเห็นว่าตลาดในวันนี้เองจริงๆเนี่ย เชื่อว่าถ้าถามว่าทำนายไปถึงพรุ่งนี้เนี่ย ยังมีโอกาสลบต่อได้ นะครับยังมีโอกาสลบต่อได้เหตุผลหลักๆก็คงนะครับ ก็คือเรื่องมาจากต่างประเทศนั่นแหละ คนก็ยังคงกังวลไม่แน่ใจทิศทางตลาดหุ้นไม่แน่ใจอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
นะครับ ก็ก็ยังเป็นภาพนั้นอยู่นะครับตั้งแต่คุยตั้งแต่ตอนเช้านั้น ก็ถือว่ายัง อ่ายังเป็นอะไรที่ยังไม่มีสัญญาณว่าพรุ่งนี้จะบวกนะครับนี่คือเท่าที่เห็นภาพกว้างๆอยู่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ก็กรอบแนวรับก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ
ตอนแรกสัปดาห์นี้จริงๆอ่ะผมตั้งไว้จริงๆอ่ะแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดมันเกิดอุบิเหตุเลยก็ตามเนี่ยผมว่าหลุดไปจริงๆก็ไม่น่าจะต่ำกว่า
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับก็อันนี้คือดูเซ็ตโดยรวมเลยนะ
อืม ค่ะ
นะครับก็ลุ้นกันอยู่นะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็ ตลาดตรงนี้รู้สึกว่าแล้ววันนี้จริงๆเนี่ยตัวแปรตัวหนึ่งที่เข้ามากดดันตลาดด้วย จะเรียกว่าตัวแปรคงไม่ใช่ก็คือเรื่องของเทรนด์ของราคาน้ำมัน นะครับที่น้ำมันแม้ว่าจะบวกแต่ว่าหุ้นในกลุ่มน้ำมันเองนั้นก็อย่างอย่างสผเนี่ยเมื่อเช้าถึงแม้จะปิดบวกได้นะแต่ว่าทอเองก็ก็ลบลงมาแล้ว
อืม
ซี พี โอ ก็ลบลงมาแล้ว ผมว่าตอนนี้คนอาจจะเริ่มสงสัยเรื่องน้ำมันจริงๆแล้วว่ามันสรุปมันจะขึ้นได้จริงๆหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ก็ต้องจับตาดูไปนะครับว่าคืนนี้ตลาดนิวยอร์กเนี่ยถ้าเปิดมาแล้วน้ำมันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้หุ้นไทยที่บวกได้เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งมันมาจากแรงซื้อในหุ้นที่อิงพวก commodity กันอยู่นะครับถ้าน้ำมันไม่ได้ขึ้นเนี่ยก็จะกระทบได้เหมือนกัน นะครับ
น้ำมันก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ ดับเบิลยู ที ไอ ห้าสิบ เหรียญอัพอยู่นะฮะ
ใช่ใช่แต่ว่าการเคลื่อนไหวตรงนี้อย่างอย่างถ้าดูตั้งแต่เช้าเนี่ยมันจะลบแต่พอตอนบ่ายๆมันเริ่มบวกได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะบวกได้ตลอดไปก็คือต้องต้องคงต้องไปรอดูแหละว่าเทรดตลาดนิวยอร์กแล้วเนี่ย น้ำมันทั้งเบรนท์ทั้งตัวตัวเวสเท็กซัสเองเนี่ยจะบวกได้หรือเปล่านะครับมันกลายเป็นตัวแปรที่เคยช่วยตลาดไว้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดตัวนี้ลบเนี่ยมันอาจจะมาฉุดทำให้ตัวพวกหุ้นปิโตรเคมีหุ้นน้ำมันเนี่ยมันลงมาได้เหมือนกันนะครับ
อืมอืมอืม อืมอืม
ตัวแปรอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรพรุ่งนี้อาจจะต้องผมไม่แน่ใจว่าสบคจะประชุมอะไรแถวๆนี้กันหรือเปล่านะเพราะทีนี้เขาคณะทำงานชุดนี้นี่ก็ประชุมบางทีก็ไม่รู้ว่าวันไหนเป็นวันไหนแล้ว ก็ต้องติดตามเหมือนกันว่าตัวเลขติดเชื้อของโควิด สิบเก้า เนี่ยเฉพาะที่ติดเชื้อในประเทศนะครับไม่นับไม่นับติดเชื้อที่แบบแบบอะไรนะที่เขาไปตรวจจากสมุทรสาครนะอย่างวันนี้เป็นแปดสิบสองคนเนี่ยผมถือว่าตัวเลขนี้ออกมาค่อนข้างดีแล้วนะคราวนี้มันตอนนี้ก็เหลือตัวแปรอื่นๆแล้วที่อยู่ข้างรอบรอบๆตัวเรานี่แหละว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะค่ะ ก็อาจจะมีการกดดันในเรื่องราวของ การป้องกันการระบาดหรือยังไงคะใน
ใช่
ในประเทศนะคะ
คือคือตอนนี้ในประเทศน่ะผมเป็นห่วงน้อยลงแต่ว่าต่างประเทศเองเนี่ยอาจจะต้องดูเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนก็บอกว่ามันจะดีขึ้น นะครับแต่ว่าตอนนี้วัคซีนเนี่ยที่ทดสอบไปแล้วที่เริ่มใช้แล้วเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้ว นะครับในนอร์เวย์ก็เริ่มมีปัญหาแล้วว่ามันฉีดแล้วมันเกิด
ค่ะ
side effect ค่อนข้างเยอะเนี่ยมันอาจจะทำให้คนมองมองลบมากขึ้นนะนะครับตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นผมก็มองเลยว่าสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า ข้างนอกจริงๆเนี่ยมันมันดีขึ้นก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ได้วางใจเท่าไหร่แล้วแล้วตลาดตลาดหลายๆที่ก็เริ่มพูดถึงแล้วว่าตอนนี้ผลกระทบด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มปรากฏนะนะครับจากการระบาดรอบนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าตัวแปรที่ก็ต้องดูเหมือนกันนะครับ
อืมจากโควิดด้วยแล้วก็เรื่องการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะส่วนหุ้นล่ะคะที่แนะนำไว้ค่ะ
ใช่ ใช่ครับ เมื่อเช้านี้บ้านปูนะวันนี้จะติดลบไปนิดหน่อยนะครับก็เป็นรู้สึกจะเป็นเก้าบาทเก้าสิบหรือไงก็ผมว่ารูปทรงยังโอเคอยู่นะยังไม่ได้มีอะไรที่เสียหายส่วนในตัวเบมเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็วันนี้ปิดบวกมาสิบสตางค์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะเราได้อย่างน้อยเบมที่ผมเรียนอ่ะ วันนี้เราเลือกเบมในฐานะที่เขาลงมาลึกแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับส่วนในตัวบ้านปูเองเนี่ยเนื่องจากว่ามันมันอาจจะผันผวนอยู่บ้างแต่ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ราคาก็ยังน่าจะยังดีอยู่นะสำหรับตัวบ้านปูนะครับมันสรุปแล้วสองตัวเนี่ยทั้งเบมทั้งบ้านปูนั้นก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับส่วนทัสโก้ที่ไปเกริ่นตั้งแต่ตอนเช้าตอนแรกผมว่า
อืม
กระแสคนเนี่ยผมว่าเชื่อนะตอนนี้เขาเริ่มเชื่อแล้วว่า ไบเดนเองเนี่ยน่าจะมีการยกเลิกการ sanction ประเทศหลายๆประเทศละมันก็เลยทำให้ทัสโก้ปิดถือว่ายังเป็นการปิดที่ค่อนข้างดีของของวันนี้เลยนะครับ
อ่าเป็นหุ้นที่วิ่งกลับมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะตอบรับข่าวผู้นำของอเมริกาที่เปลี่ยนคนนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็จะเปลี่ยนนโยบายด้วยนะครับ
ทัสโก ค่ะถ้างั้นคนที่มีหุ้นทัสโกยังไงต่อคะ
มีมีทัสโก้ผมว่าตอนนี้ถือต่อนะผมว่าลุ้นถือต่อไปเลยเพราะว่าตอนนี้เขาอย่างวันนี้ไปปิดที่ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบแล้วอ่าบวกกับอ่าเรื่องขององค์ประกอบหรือว่าตัวแปรตัวช่วยที่ได้ดีด้วยนะแล้วก็บวกมาได้ได้ได้ดีเหมือนกันก็มีโอกาสลุ้นขึ้นไปเล่นแถวแถวยี่สิบสองกับยี่สิบห้าแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าข่าวเรื่องของนโยบายของคุณไบเดนเป็นเรื่องที่สำคัญคนที่ในทัสโก้อาจจะต้องจับตาดูวันที่ยี่สิบนะครับว่าคุณไบเดนเมื่อรับตำแหน่งจริงแล้วเนี่ยจะพูดในเรื่องของการ sanction อิหร่านที่พูดถึงการ sanction เวเนซุเอลาด้วยหรือเปล่าถ้าเขาพูดแล้วออกมาในทางบวกเนี่ยผมเชื่อว่าทัสโก้เนี่ยก็มีโอกาสจะกลับไปได้ไกลเหมือนกันเพราะเขาลงมาลึกเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่เมื่อรอบอ่า สัปดาห์ที่เดือนเดือนเดือนสิบสองมาใช่ไหมฮะที่เขาลดลง
ครับ ใช่
อ่าเคลื่อนไหวต่ำกว่ายี่สิบบาท
ใช่ก็เดือนตุลาคมอ่ะลงไปประมาณสิบสิบสี่สิบห้าบาทลงไปลึกทีเดียว
ฟลอร์ฟลอร์ใช่ไหมฮะตอนนั้น
ใช่อืมไม่แน่ใจฟอฟอฮะฟอใช่ใช่ใช่ ฟอร์หรือเกือบฟอร์เนี่ยตอนเดือนกันยายนน่ะแถวๆนั้นน่ะกันยาตุลาแถวๆนั้นน่ะมีฟอร์อยู่มันมีลงไปลึกๆอยู่ครั้งสองครั้งหนึ่งอ่ะ
เดือนสิบอ่า สิบสี่บาทโซนนั้นนะฮะ
นะครับ อ่าประมาณนั้นแหละนะครับแต่ตอนนี้มันยี่สิบเอ็ดแล้วก็ขึ้นมาประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดมันมันมันหลุดตรงนี้ไปได้เนี่ยผมหมายถึงว่าถ้าเกิดอ่าเขายกเลิกการ
อืม ค่ะตัว
sanction จริงเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่บวกทันทีเลย นะครับมันก็มันก็น่าจับตาดูนะหุ้นตัวนี้นะ นะครับ
<laughs> ร้อนแรงร้อนแรงนะคะตัวทัสโก้นั่นเองนะคะหลังจากโดนถล่มมาเมื่อปีที่แล้วนะคะปีนี้เปลี่ยนผู้นำก็น่าน่าจับตา
ครับ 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 ใช่
แล้วตัวนี้จะเล่นเก็งกำไรอย่างรุนแรงด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่เพราะมันเปลี่ยนมันถือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเชิงพื้นฐานเลยแหละนะครับ
อืม อืมอ่ะก็ต้องตามกันดูนะคะนักลงทุนค่ะอ่ะได้คำตอบไปแล้วใครที่มีถือต่อไปส่วนคนไม่มีก็ต้องใช้วิทยายุทธในการที่จะเข้าไปเก็งกำไรนะคะ
อ่า
ได้ค่ะพี่วุฒิขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์นี้ตลอดทั้งวันนั่นเองที่ทาง Business Line and Life เองเราได้นำเสนอข้อมูลให้กับคุณผู้ฟังนักลงทุนตั้งแต่ช่วงเช้า สิบนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ขอบคุณทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับนักลงทุนที่ได้ติดตามรายการนะคะมีทั้งเรื่องราวที่ต้องเรียกได้ว่าชื่นใจหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะคนที่เคยรักกันก็กลับมาดีกันนะคะก็ขอบคุณนะสำหรับได้เห็นความตั้งใจของทางรายการแล้วก็ทีมงาน Business Line and Life ว่าเราเองนะคะต้องการที่จะนำเสนอข้อมูลความรู้และเราเองต้องการที่จะเจริญเติบโตไปพร้อมๆกับนักลงทุนไทยนะคะนี่คือสิ่งที่เราได้มีความตั้งใจมาโดยตลอดตั้งแต่เราเริ่มนะคะมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีนั่นเองนะก็เชื่อว่าตรงนี้เองนักลงทุนที่ได้ติดตามรายการ Business Line and Life นะคะเราจะพัฒนาเรื่องราวของข้อมูลความรู้เราจะยกระดับในเรื่องราวของการลงทุนไปด้วยกันนะคะและเราก็จะลงทุนไปด้วยกันทั้งในเรื่องราวของความรู้ทั้งในเรื่องราวของธุรกิจนะนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ขอบคุณนะคะกับ ขวัญกำลังใจของนักลงทุนเองนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ